ปีนขึ้นต้นไม้ไปเลย นัตยา นี่ มาไอ้นี่ทำไมไม่ดี
แก
ไปไม่ไหว
เจ้าจะไม่หญิง ไป นัตยา
อะไรวะเนี่ย
หนีไป ยังไงเจ๊เหนื่อยมากใช่ไหมเหนื่อยมากสินะ
แย่งมาแย่งมาลูก
มึงเก็บหมดยัง
หมดแล้วเออดีแล้ว
มีดขายมีดจ้า
เหมาหมดเลย
ขายเลยนะ
ขายมีดจ้า
ขอบใจมากไอ้ เขาแรงดีนะ จริง แล้วคิดดูอ่ะลิเกมีทุกคืน เล่นโคราชอย่างนั้นเพชรบุรีนครนายกกลับไปอยุธยา
น่ะดูสินะ
โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยแล้วโอ้ยกลัวแล้วฉันกลัวแล้วช่วยด้วยกลัวแล้วโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยฉันกลัวแล้วอย่าทำ
เอ้ย
เฮ้ย หายไม่ต้องแย่งเขา
เอาสิแก
อย่าทำแม่เลยลูก
หนีไปนัตยา
มึงลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาฆ่ากูเลย
โอ้ย
มึงเก่งมากนะไม่ใช่
อย่าทำแม่เลยลูก
บอกฤทธิ์ได้หรอมึง วันนี้ คือวันตายของมึง
อย่า
จะฆ่ามึง
อย่าลูก
แก้แค้นให้กับแม่กูมึงยังอยู่เลย
อย่า
ไอ้ เอาไป
เอามีดมาเก็บให้หมดบอกเก็บมา
บอกไม่ยุ่งไอ้ไอ้
เก็บให้หมดเอามีดมาเฮ้ยแย่งมา
มันทำไมเนี่ย
โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยแล้ว
ตบหน้ากูเหรอ
เปล่าไอ้คนตบมันหนีเข้าเหม็นไปแล้ว
อย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะอย่าไปยุ่ง
ไม่ได้ อย่าทำแม่เลยลูก แม่จะสอนให้ลูกรู้ผิดชอบชั่วดี
เหลืออีกอัน
ไม่ทำเชื่อแม่นะลูกนะ
เอามาแย่งมา
วันนี้
อย่าลูก
ยังไงมึงก็ต้องตาย
อย่า
จะฆ่ามึงอีแก
อย่าลูกอย่า
มึง ไอ้ ไอ้เอามีดมาดูไอ้
แย่งมาแย่งมาลูก
โอ้ย
เก็บไปยังเก็บหมดมึงเก็บหมดยัง
หมดแล้วเออดีแล้ว
ช่วยด้วย
มีดจ้ามีดขายมีดจ้า
เหมาหมดเลย
ขายเลยนะ
ขายมีดจ้า
ขอบใจมากไอ้
จะตายมึงก็ไล่เก็บไป
อย่าอย่าลูก
วันนี้ กูจะฆ่ามึงยังไงมึงก็ต้องตายแกมึงยังอยู่เลยไอ้ ไอ้ มึงใส่กุ้งไป ไอ้ ไอ้ โอ้ย
ช่วยด้วย พี่รามินทร์
พี่ไงนะ ฮะมึงว่างมากนักไง
โอ้ยช่วยด้วย
จอมขมังเวท
มึงคอยดูอยู่เดี๋ยวกูไปดักไอ้คนขายมีดก่อนเดี๋ยวมาอีก
ไม่ช่วยนะอย่าไปยุ่ง ยังไงมึงก็ต้องตายแก ไม่มีมีด
อินทรา
กูจะใช้หินทุ่มหัวมึงให้ตายคาที่ไปเลยแก
อย่าลูก อินทราอย่าลูกอย่า อย่าทำกับแม่อย่างนี้นะลูกช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้คนนี้ช่วยด้วย
หนีไปดิ
ช่วยด้วย
ฆ่าด้วย
เฮ้ย แย่ง แย่งมา เฮ้ยแรงมันเหลือเฟืออยู่แล้ว เห็นผมแห้งแรงน้อยเนี่ย เสาแรงดีนะ จริง แล้วคิดดูอ่ะลิเกมีทุกคืนเล่นโคราชอย่างนั้นเพชรบุรีนครนายกกลับไปอยุธยาเงี้ย มึงเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหน เสามันแรงดีมันมียาอาหารเสริมกิน ศรรามยังสู้มันไม่ได้เลย
ช่วยด้วยกลัวแล้วช่วยด้วย
น่ะดูสินะ
โอ้ยช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วยแล้วโอ้ยกลัวแล้วฉันกลัวแล้วช่วยด้วย
ไม่ยอมจริงๆคนมีกำลังอ่ะ
ช่วยด้วยกลัวแล้วโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยฉันกลัวแล้วอย่าทำฉัน
เฮ้ย
เฮ้ย หายไม่ต้องแย่งเขาช่วยเขา โมโหนะ โมโห แย่งหินมาได้ด้วยความโมโห
แก กูจะบีบคอมึง
มิทา
ให้ตายคามือกูเลย
โอ้ยอย่าทำแม่เลยนะ
อย่ามายุ่งนะมึงอะ
มิทาอย่าลูกอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ อะไรวะเนี่ย
หนีแล้วแล้ว หนี บอกให้หนีทำไมไม่หนี
แก
ไปไม่ไหว
เดี๋ยวจะไว้หญิง
เออหนี
อย่าลูกอย่า
จะรอดไปได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ย
นักยา
อะไรวะเนี่ย
หนีไป ปีนขึ้นต้นไม้ไปเลย นักยา
โอ๊ย หายแห่ปากไหมเนี่ย แล้วแกก็ไม่หนีเลยคนนี้
มึงคิดว่ามึงจะรอดไม่ได้เหรอฮะ
ไอคนนั้น
มึงรอดใต้วางขา
ช่วยด้วย
ระวังขาแก ไม่รอดเนี่ย มึง
เฮ้ย
นี่ มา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 หมูเด้ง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 
หมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งดิดดิ้วดึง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 ดิดดิดดิ้วดึงดึงดึง ดึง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 
คนละเพลง
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้แย่จริงวะ
ยังไงเจ๊เหนื่อยมากใช่ไหม เหนื่อยมากสินะ
เด็กไม่ไหวนะ
ใช่ยื้อหมอนตั้งนานเลยเจ๊ สลับไปแล้วง่วง
แก
พี่ดา
มึงจะรอดไม่ได้
อย่าลูก
โอ้ถ้ากูมัวเตะบอลเมื่อเย็นกูตายแน่
อ่าเตะออกเตะออกเตะบอลนั้นไม่ได้กำลัง
กำลังแน่นะ
เออได้กำลัง
พี่ดาอย่าลูก
มึงตาย
ไปหนีไป
โถ่
หนีไปอันนั้นผัวแกแอบคุยอยู่กับผู้หญิงข้างหลังนู่น
โอ้โหไปแล้ว
เฮ้ยจับไว้ กูบอกให้จับไว้เลย
อ๋อ